พี่น้องเพิ่นแถวนั้นเพิ่นก็มีเมียคนลาวเพิ่นเคยโทรมาหั้นนะ ทีแรกเพิ่นเอาให้เพิ่นเพิ่นว่าโทรบ่ติดคือเก่าเพิ่นว่าโทรบ่ได้
โทรบ่ได้เพิ่นว่าจักมันเป็นอีหยังเพิ่นว่ามีแต่ให้ใช้ชู
สบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุหม่องสุบ่อนพี่น้องโอ้มื้อนี้ฝนตกพี่น้องเอ้ยทางบ้านบ่นะเปียกพี่น้องเอ้ยอ่ามื้อนี้ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปหาทางครอบครัวน้องกระรอกเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าทางโทรศัพท์เพิ่นก็ติดต่อบ่ได้เมื่อก่อนเนาะบ่ฮู้ว่าตอนนี้ได้หรือยังอันนี้ก็สิไปถามทางน้องกระรอกเพิ่นพี่น้องเอ้ยแทนเพิ่นโทรมาได้แล้วบ่หรือว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ยเนาะโอเคพี่น้องเอ้ยเพื่อบ่ซักช้าเสีย สิพาพ่อแม่พี่น้องไปพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยทางโทรศัพท์น้องกระรอกเพิ่นมีปัญหาว่าสิไปเบิ่งให้น้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็ฝนตกพี่น้องเอ้ยบ้านเฮาเป็นจั่งใดเนาะบ้านพี่น้องทางฝั่งไทยหรือว่าทางแขวงอื่นเมืองอื่นตกอยู่บ่เนาะห้ำข้าวห้ำน้ำคือกันอยู่บ่โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้สิพากันไปตลาดได้นี่เนาะไปเบิ่งลาน
เออไปเบิ่งร้าน
ยังบ่ได้เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำบ่
ยัง
เออ
เอาแม่
มาเอาจนแม่แม่กะ
เลาะก้นเรือง
ไปจานไปโอ้ยอยากไปซิโนน้ำพอใหญ่เลยนี่
พอหลดจะคิดได้บ่
ติดยากบ่
โอ้ยโอ้บักหน่อยแกจนคุกออกจนได้
มือนั่นแค่เขียนมือห้ามออกวานนี่นะ
อืม
เรื่องอะไร
ไปแล้วจันเอ้ยพ่อใหญ่ไปปะแล้วบ่ได้ไปซื้อโทรศัพท์ใหม่บ่มาคิดว่าน้องกระรอกไปซื้อโทรศัพท์บ่วะ
บ่มีเงิน
สบายดีป้าลุงรู้จัน
สบายดีสบายดีทุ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 ไว้ทุ
แต่การละทุเป็นได้เพิ่นนี่
ทุลูกนะทุทุไว้
ทุดูคันอยากกินขนมนะทุดู
ทุลูกนี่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 นะสิทุสิ
ยิ้มยิ้มยิ้มเถอะยิ้ม
แขวออกแล้วบ่นี่
ออกแล้ว
โอ้จันมองอ่ะจันอยากได้แล้วไปสิจันอยากลิ้นแล้วไปสิ
แม่นเนี้ย
ใส่หมวก
โอ้ขนมแข็งแค่นี้กินได้บ่หามะเป็นได้น้องกระลอกโทรศัพท์น่ะใช้ได้แล้ว
ใส่ได้แล้ว ลบเพชรถิ่ม ลบแซดถิ่มแล้วก็โหลดออกมาใหม่บัดนี้
โอ้ตั้งคือตั้ง
ก็เข้าชื่อเพชรเก้าบัดนี้
โอ้ตั้งใหม่
แม่น
ซื้อเพชรเก่าเป็นหยังเนาะ
จากนี่จ้ะ
คือทางอ้ายเพิ่น โทรมาเมื่อนั้นติดต่อบ่ได้ขอเบอร์น้องกระรอกแน่ว่ะ
เออ เอาให้แล้วเพิ่นเว้านั่นโทรบ่ได้เพิ่นว่า
เพิ่นใช้รหัสประเทศบ่เป็นเนาะ
แม่น
เพิ่นใช้รหัสประเทศบ่เป็นเพิ่นก็เลยอันนั้นจักเพิ่นถามเพื่อนเพิ่นนั่นแหละเพราะว่าเพื่อน พี่น้องเพิ่นแถวนั้นเพิ่นก็มีเมียคนลาวเพิ่นเคยโทรมาหั้นนะ ทีแรกเพิ่นเอาให้เพิ่นเพิ่นว่าโทรบ่ติดคือเก่าเพิ่นว่าโทรบ่ได้
โทรบ่ได้เพิ่นว่าจักมันเป็นอิหยังเพิ่นว่ามีแต่ให้ใช้ศูนย์ใช้ศูนย์ว่ะ
ตายโลดว่ะคิดฮอดใจสิขาดได้ติดต่อบ่ได้ว่าซั่น
อันนั้นแล้วแบบ ลูกนอนบัดนี้ลบเพชรถิ่มลบแชทถิ่มโหลดออกมาใหม่บัดนี้เข้าชื่อเพจอันเก่าบัดนี้ แล้วโหลดเข้าไปเบิ่งแชทเหมือนเบิ่งว่า ว่าสิได้บ่เข้าไปวันนี้บ่ได้
โอ้มันเป็นแบบใดอันนั้นน่ะเข้าไปแชตหาแล้วมัน เด้งออกบ่
เข้าไปเลยเฮาก็เขียนชื่อเพจเล่านี่บัดนี้มาแล้วมันว่า เลิกจำกัดมันว่ะ
เออก็เลยใช้บ่ได้บ่หยังไปสิ
แม่น
บัดนี้จะลบใหม่เลยล้างใหม่
แม่น
เฮ็ดเอง
เฮ็ดเอง
นี่ มื้อนั้นก็ว่าสิมาเฮ็ดให้แบบซี้แล้วว่าลบออกไหมว่าสิบอกอยู่ มันบ่มีเวลาเนี่ยมันค่ำแน่ มื้อพ้อในร้านค้าน่ะ
แม่น มีแต่
โอ้ยซื้อแขงเพิ่นเอามาให้หลานบัดนี้ ยังบ่ทันได้ไปนาจักเทื่อบ่ครับ
ยังว่าสิไปวานนี่ก็ หักตื่นเช้ามามันหักขี้คร้าน ขี้คร้านอุ้มลูกนะ
แม่นแหละถ้าไปทีเดียว
แม่น
คันไปแล้วก็นอนนาบ่
แม่น ถ้าไปบัดเขาชุกพุ่นแหละ
นอน
ไปก็นอนหน้าบัด
นอนนาเกี่ยวข้าวเลยติ
แม่น
ผู้ใดสิอยู่คุมื้อนี้ คือเห็นรถไถอยู่บ้านหลายมื้อเลย
พ่ออยู่นาเอารถไถมาแปลงน้ำ
เที่ยวไป
เจ้าของห้านเลยยังไม่ได้เอาไปบัดนี่ป้าไปเพื่อนเลย
เออ
แม่มันเหี่ยไปเลย
เอาเงินซื้อเอาเนาะครับเนาะเอาเงินซื้อเอาเด้อ เอาเงินซื้อเอาบาดนี้ เอา
ถูเอาถูเอา
ถูด้วยถูด้วย
ถูถู
ถูก่อนถูก่อน
ถู
<laughs> ขอกันแบบถูดู
ถูใช่ไหม
ถู เออ
ถูถูนั่นถู
ถูอีกถูเอางาม
ใช่ ถู
ใหญ่แล้วบัดนี้ ภาพมืดแท้ ว้าบรรยากาศพี่น้องเอ้ยฝนตกลิ้นแต่เช้ามื้อนี้
แม่น
เย็นจ้อยๆเนาะ
ว่าสิไปเกี่ยวเขาอ่ะมื้อนี้นั่น
บ่ยังหน้าคือเป็นสิวแท้บัดนี้
ไปเกี่ยว มันเป็นคิ้ว
<laughs> นอนดึกบ่ซีเรียสกับโทรศัพท์บ่
บ่แบบเฮาทาครีมแบบ
ทาบ่ถูก
แม่นบ่ถูกแล้วมันขึ้นมัน
โอ้อันตรายเนาะ
เห็นหมู่ว่าว่าตัวนี้ขาวแล้วไปทาใส่มันก็ขึ้นมาทาแล้วก็คือเก่า
ใช้แต่บ่ใช้หยังเนาะ
แม่น
บางหั้นคือผิวเรียบอยู่คือหน้าตาเรียบอยู่คือ
โอ้ยซื้อครีมนำสาวชุกเพิ่นเพิ่นว่าว่าหน้าขาวหน้า
อ
เนียนื
ม
ก็ซื้อมาทาใส่เลยก็ยังคือเก่าขี้คิ้วขึ้นบัดนี้
ก็เลย ก็เลยอยากลองเบิ่ง
แม่น
อันตรายหน้าพังเด้บัดนี้จั่งใดบัดผู้บ่าวมาสู่ขอเด้
อันนั้นแล้วว่ากินขนมเฮ้
กินข้าวเช้ากับหยังก็เช้านี้นะ
โอ้ยปลาทู
อืมซื้อปลาทู
แม่นซื้อปลาทูปลาทูก็สองโตสิบพัน
แพงอีหลีเนาะ
แม่น
แพงเบิดพี่สังก็ได้พอแรงแหล้ว
แต่ขนมถุงละพันยังเป็นสองพันสามพันละเดือน
อ้ายเพิ่นไปอยู่พุ่นบ่เดี๋ยวนี้เชียงใหม่บ่ขึ้นไปเชียงใหม่บ่
แม่น
งานเพิ่นก็โอ้หลายเดะได้เฮ็ดคุมื้อหาเงินให้บุญจันทร์ซื้อขนมนี่เพิ่นก็โทรมาคุมื้ออยู่บ่
โทรมาคุมื้อมื้อนี้แหละยังบ่ได้โทรมื้อนี้
อืมยังเช้าอยู่เดะ
บ่แต่ก็เอาเปิดแม่นโทรโลดเห็นมื้อนี้แหละยังบ่ได้โทรมื้อนี้
เออ ติดงานบ่จัก
ก็บ่ฮู้
ได้ซื้อโทรศัพท์ให้น้องกระรอกใหม่แล้วบัดนี้เพิ่นว่าเงินเดือนออกก่อนติดต่อแนวใดก็บ่ได้แล้ว
อันนั้นแหละเพิ่นว่าเฮ็ดได้แล้ว เจ้าเฮ็ดเป็นคันข่อยนะโอ้ยจ้างว่าสิเฮ็ดเป็นว่ะให้ผู้นี้ผู้นั้นแหละแม่นข่อยเพิ่นว่า
<laughs> เห็นตกใจเบิดเห็นแชตหาแม่น้องมินตาว่าบอกอ้ายมุนให้แหน่เด้อว่าเป็นหยังเด้เว้าสิฟังเสียงบัดคือเสียงอันนั้นไห้นำพร้อมบ่
บ่ได้ให้เถียงแบบนี้แหละอัดไปกะ
อืมเสียงคือเว้าซะ
อันนั้นแหละว่าอยู่บัดตอนแรกมาบัดเนาะมื้อนั้นน่ะตะบิดน่ะบล็อกผู้บ่าวสาวน้ำตะบิดน่ะตอนแรกมาบัดนี้ไปร้านค้าตอนแรกมาแบบว่าแชตบ่ได้อ้าวว่าเลยเพิ่นโทรมาบ่ได้บัดนี้เพิ่นเอาโทรศัพท์น้องเพิ่นบัดนี้โทรมาหา
อืม พ่อแม่เพิ่นไปเยี่ยมผู้ใดก็เยี่ยมหลานบ่
เยี่ยมหลาน
หลานขาหัก
แม่นขาหักแขนหักว่ะ
โอ้ไปล้มท่าใดเด้เนาะ
ยังบ่ฮู้เดี๋ยว
เตะบอล
เตะบอลแข่งกันนะ
ซิงบอลนะเนาะ
แม่น
เตะอยู่ในไส
อยู่ค่ายพุ่นแล้ววะบ่จักคือกัน
สนามใด โอ้เพิ่น โอ้เซบั้งไฟเพิ่นบ่
แม่นแล้ววะบ่จัก
เออบ่รู้
บ่ฮู้นำเขาว่าเขา
เขาเจ้าโทรมาบอกพ่อ
แม่นโทรมาบอกพ่อแต่คืนนี่
อื ขาดสิเจ็บเนาะ
แม่น
น้องกระรอกยังบ่ได้ทำบัตรทำเบอร์บ่
ยังยังบ่ได้ทำบัตรก็ได้ มันบ่มีเงิน ยังบ่มีเงิน
ใครอยู่โทร โทรศัพท์บ่ได้ซื้อคือสิได้เฮ็ดบัตรหั้นน่ะบัดนี้เนาะ ทีแรกเราว่าสิซื้อโทรศัพท์เบิดเงินหลายเด้เนาะ
แม่น
มันโทรได้แล้วก็ใครแหน่บัดนี้ โอ้ฝนก็ตกลัดทางว่าสิออกนานี่
บ่แห้งดอก
ออกไปหาเบิ่งข้าวก่อนนะ
บ่แห้งดอกบัดเท่านี้แหละเรื่องแห้ง
อืม จันเอ้ย จัน สบายดีดู
แนมไปเพิ่นแนมสบายดีสบายดีลูกล่ะ
สบาย สบายดีดูลุงไปนาก่อนนะบัดนี้
ทุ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 เออ
เอ้าเอ้าเออสบายดีเด้อ ไปนาก่อนเด้อลอกเด้อ
โดย
โดยสบายด
สบายีดี